สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการสอนวาดรูปดอกไม้อย่างง่ายนะครับ ว่ามีวิธีการทำอย่างไรนะครับ จะทำให้ดูสัก 2-3 แบบนะครับเผื่อเราเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ อันดับแรกผมจะใช้รูปหัวใจนะครับ วาดเป็นรูปดอกไม้ได้อย่างไรนะครับโอเคนะครับ ผมก็วาดรูปหัวใจขึ้นมา จากนั้นก็จะ ใช้รูปสี่เหลี่ยมนะครับ สักหน่อยนะครับ วาด เพื่อเป็น ระยะนะครับ เป็นระยะในการ ทำให้กลีบมันเท่ากันนะครับผมก็จะ control รูป2รูปเนี่ยนะครับ เอาไว้ตรงกึ่งกลางตรงหัวใจตรงนี้นะครับ ซูมเข้ามาเล็กน้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ คลิกขวาที่รูปหัวใจ คลิกแก้ไขจุดนะฮะแล้วลากจุดดำตัวที่อยู่ด้านบนเนี่ยนะครับ มา ทับนะครับ มาทับจุดดำที่อยู่ข้างล่างพอดีนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงแขนสีขาวตรงนี้นะครับ เราต้องทำการปรับนะฮะ ปรับให้กลีบนะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งสังเกตนะครับ ครึ่งหนึ่งตรงไหนนะครับ ให้มันโค้งพอดีนะครับ ไม่จำเป็นต้องยาวไปขนาดนี้นะครับเรามองว่า ครึ่งหนึ่งประมาณนี้มันสวยเราก็ปล่อยได้เลยนะครับ ฝั่งนี้เช่นเดียวกันครับเราก็ลากลงมานะครับ ขอให้มันเป็นกลีบโค้งสวยครึ่งหนึ่งนะครับ ระหว่างขาวกับน้ำเงิน ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ จากนั้นผมก็จะลบตรงนี้ทิ้งนะครับ เมื่อนะครับได้สายขวาแบบนี้แล้วนะครับ ก็จะวาดวงกลมนะขึ้นมา1วง เอาไว้ตรงกลางแบบนี้นะครับ ประโยชน์ของการวาดวงกลมวางไว้ตรงนี้นะครับ เวลาเรา คัดลอกหรือหมุนรูปนะครับ มันจะทำให้ตำแหน่งตรงกลางนี้อยู่ที่เดิมหรือว่าตรงกันตลอดนะครับ ผมก็กดชิปแชร์ไว้เลือกทั้งหมด Ctrl G นะครับกรุ๊ปให้เป็นภาพเดียวกัน จากนั้น Ctrl แช่ไว้นะครับ ลากภาพออกมาแล้วหมุนเห็นไหมครับหมุนพอเราหมุนภาพเนี่ยเราก็แค่เอาวงกลมเนี่ยมาทับรอยเดิมให้มันตรงกันนะครับ เราจะหมุนไปตรงไหนก็ได้ ขนาดไหนก็ได้นะครับ ขอให้วงกลมมันทับรอยเดิมของมันนะครับ จากนั้น Ctrl มาอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เอาวงกลมมาทับกัน เสร็จแล้วก็หมุนนะครับ หมุนเห็นไหมครับ มันจะง่ายในการหาจุดกึ่งกลางของภาพนะครับ มันจะง่ายในการหาจุดกึ่งกลางของภาพ เมื่อหมุนได้ครบแล้วนะครับ เราค่อยนะครับ วาดเกสรตรงกลางใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิม นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราก็มาลงสีกันเลยนะครับ โอเค รูปแบบนะครับ เติมสีรูปร่าง สีชมพูไว้ก่อนนะครับ เส้นกรอบไม่มีนะโอเค เติมให้เรียบร้อย ส่วนตรงกลางนะครับ ก็ใส่สีเกสรไปนะครับ โอเคนะครับ ปรับเกสรเล็กน้อยนะครับ โอเคเสร็จแล้วก็ลองซูมออกมานะครับเราจะเห็นว่าเราได้ดอกไม้สวยๆมาใช้แล้วครับ แล้วเราก็ Ctrl G นะครับกรุ๊ปภาพทั้งหมดนะครับให้เป็นรูปดอกไม้ ครับ ส่วนเราจะต้องการดอกไม้กี่ดอกแล้วก็ Ctrl แล้วก็ปรับขนาด นี่คือแบบที่1นะครับแบบที่1ในการสร้าง หรือว่าวาดรูปดอกไม้ว่ามีวิธีการทำอย่างไรนะฮะ จากนั้นไปดูดอกไม้แบบที่2นะครับผมจะวาดวงกลมขึ้นมา1วง พร้อมกับวาดรูป เป็น สี่เหลี่ยมคางหมูก็แล้วกันนะฮะวาดรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ครับซูมเข้าไป เราก็จะเอาภาพ2ภาพนี้มาต่อกันนะครับ มาต่อกันให้พอดี เสร็จแล้วทำอย่างไรนะครับเสร็จแล้วทำอย่างไรก็นะครับ ทำให้2ภาพนี้เป็นภาพเดียวกันรูปแบบ ประสานรูปร่างยูเนียนนะครับโอเค เมื่อได้ตรงนี้แล้วก็ control ออกมาอีก1รูปนะครับแล้วก็หมุนแนวตั้งขึ้นไปนะฮะ แล้วทำอย่างไรต่อไปนะครับเราก็เอาวงกลมมา1วงนะครับ วาด เพื่อจะเป็นจุด center ของ2ภาพนี้ นะครับให้ภาพ2ภาพนี้มัน ไปด้วยกันนะครับเวลาเราหมุน จากนั้นก็ ลากทั้งหมด Ctrl G กรุ๊ป กด Ctrl แช่ไว้เอาวงกลมมาให้อยู่ตำแหน่งเดียวกันหมุน จับหมุน Ctrl แช่ไว้นะครับลากวงกลมมาที่ตำแหน่งเดียวกัน แล้วก็จับหมุน อย่างเงี้ยนะครับ แล้ว ลงสีรูปนะครับ ดอกตัวนี้อาจจะเป็นดอกสีม่วงโอเคไม่มีเส้นกรอบ นะครับ สีม่วงไม่มีเส้นกรอบแล้วสุดท้ายเราค่อยนะครับวาดวงกลมมาทำเป็นเกสรตรงกลางนะครับ รูปแบบเติมสีรูปร่าง สีเหลือง โอเคนะครับเสร็จแล้วเราก็กรุ๊ปอีกครั้งหนึ่ง Ctrl G นะครับให้เป็นภาพดอกไม้สวยๆ จะเอากี่ดอกเราก็ Ctrl ออกไปขยาย ย่อตามที่เราต้องการอันนี้คือแบบที่2นะครับ แล้วก็แบบที่3นะครับ อาจจะใช้รูปหัวใจอีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้รูปหัวใจอาจจะผอมๆหน่อยนะฮะโอเค เสร็จแล้วก็คลิกขวาแก้ไขจุดนะครับตรงนี้เราจะไม่ให้แหว่งเข้ามาเยอะนะครับแล้วก็ อาจจะปรับขึ้นไปนิดหน่อย แล้วก็ใช้นะครับแขนตัวนี้ดึงลงมานะครับ ไม่ให้แหว่ง <coughs> ไม่ให้มันแหว่งมากเกินไปนะครับไม่ให้แหว่งมากเกินไป เมื่อได้ประมาณนี้แล้วนะครับเราก็ลงสีก่อนก็ได้นะครับสมมติว่าดอกไม้ตัวนี้เป็นสีส้ม ไม่มีเส้นขอบนะครับ คัดลอกมาอีกหนึ่งรูปหมุนแนวตั้งนะครับ โอเค วางไว้ประมาณนี้ แล้วก็ใช้วงกลมเหมือนเดิมนะครับมาวางไว้ตรงกลางนะครับเพื่อเป็นตัวเชื่อมดอกไม้ทั้งสอง เลือกทั้งหมด Ctrl G กรุ๊ปให้เป็นภาพเดียวกันแล้วก็ Ctrl แช่ไว้นะครับ Ctrl แช่ไว้ เอามาไว้ตำแหน่งเดียวกันแล้วก็หมุน นะครับหมุนออกมานะครับ Ctrl แช่ไว้นะครับเป็นการคัดลอกภาพออกมาอีก นะครับเราก็หมุน นะครับตรงนี้เราจะเอากี่กลีบก็ได้นะครับ Ctrl แช่ไว้นะครับ ลากออกมาเป็นการคัดลอก แล้วก็ หมุน นะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับหมุนเฉลี่ยให้ ช่องว่างมันใกล้เคียงกันที่สุด นะครับแบ่งช่องไฟให้สวยงาม นะครับเมื่อครบแล้วนะครับเราก็ใช้วงกลมขึ้นมาอีกหนึ่งวงนะครับ มาทำเป็นเกสรตรงกลางนะครับ รูปแบบเติมสีรูปร่าง สมมติว่าเป็นสีฟ้าก็ได้นะครับ เรียบร้อยครับแล้วเราก็เลือกทั้งหมด Ctrl G Group แค่นี้นะครับ เราก็จะได้ดอกไม้ หลากหลาย รูปแบบนะครับนำไปใช้งานในสื่อการสอนหรือไป ให้นักเรียนฝึกวาดรูปตามนี้ก็ได้นะครับ